กระบวนการทำงานในแต่ละจังหวะของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะในแต่ละกลวัฏเครื่องยนต์ ขั้นตอนตามลำดับตลอดกลวัฏเครื่องยนต์ คือการดูด การอัด การใช้งาน และการคายดำเนินไปกับการเคลื่อนที่ของลูกสูบทั้งสี่ช่วงชักดังต่อไปนี้
1 จังหวะดูด การดูดหรือการบรรจุสูบเริ่มจากลิ้นไอดีเปิดก่อนที่ลูกสูบถึงศูนย์ตายบนเล็กน้อยจนกระทั่งลูกสูบเลื่อนลงแล้วเลื่อนผ่านศูนย์ตายล่าง กระบอกสูบจะได้รับการบรรจุสูบหรือการใส่เชื้อผสมของเชื้อเพลิงกับอากาศตลอดเวลาระหว่าง จังหวะดูด ในระหว่างที่ลูกสูบเลื่อนตัวเองไปหลังศูนย์ตายบนทำให้ปริมาณของกระบอกสูบโตขึ้นและนำไปสู่การลดลงของความดันเป็นความกดต่ำจนเหลือประมาณ 0.8 ถึง 0.9 บาร์ ก็จะมีอาการดูดเกิดขึ้นในห้องสูบตามมาด้วยการเปิดของลิ้นไอดี เชื้อผสมของเบนซินและอากาศก็จะไหลเข้ามาในห้องสูบ
อุณหภูมิทำงานของเครื่องยนต์ทำให้อุณหภูมิของแก๊สไอดีที่ไหลเข้ามาสูงขึ้นถึง 100 องศาเซลเซียส
2. จังหวะอัด การอัดเชื้อผสมของเชื้อเพลิงกับอากาศนั้น เกิดขึ้นขณะลูกสูบแล่นขึ้นสู่ศูนย์ตายบนเมื่อลิ้นไอดีปิด แล้วทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น แต่การอัดนั้นยังไม่ทำให้อุณหภูมิสูงพอที่จะทำให้เชื้อเพลิงเกิดจุดติดไฟตัวเอง หรือเชิงจุดขึ้นได้
จากอุณหภูมิอัดที่สูงขึ้น ทำให้เชื้อเพลิงกลายเป็นไอระเหยดีขึ้นกว่าเดิม และเกิดการคลุกเคล้ากับอากาศได้ดีขึ้น ด้วยกลายเป็นเชื้อระเบิดในจังหวะอัดลูกสูบเลื่อนตัวเองจากศูนย์ตายล่างขึ้นสู่ศูนย์ตายบน ลิ้นไอดียังเปิดอยู่จนกว่าถึงหลังศูนย์ตายบน 70 องศาเพลาข้อเหวี่ยง ในช่วงนี้ปริมาตรกระบอกสูบจะเล็กลง ความดันและอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น การวัดขนาดของการอัดที่ศูนย์ตายบนวัดเป็นสัดส่วนความอัดการเลือกใช้อัตราการอัดในเครื่องยนต์ออโต้ เมื่อลูกสูบอัดสุดหรือปลายจังหวะอัดจะต้องไม่เกิดการฉีกจุดของเชื้อผสมของอากาศและเบนซินในห้องสูบขึ้น ได้อันหมายถึงว่าถ้าเกิดการชิงจุดจะทำให้เครื่องยนต์เกิดอาการน็อกขึ้น จากการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้านการน็อกและการออกแบบลักษณะห้องเผาไหม้ที่เหมาะสม จึงทำให้เครื่องยนต์นี้มีอัตราการอัดสูงขึ้นได้ถึงประมาณ 8:1 ถึง 11:1 และอุณหภูมิอัดสูงสุดถึงประมาณ 350 ถึง 450 องศาเซลเซียส อันเป็นอุณหภูมิอัดเฉลี่ยที่มีค่าเป็นกลางๆ ส่วนอุณหภูมิที่เป็นจริงซึ่งสูงกว่านี้จะถูกหล่อเย็น หรือระบายออกไปทางผนังกระบอกสูบส่วนหนึ่ง และทางชิ้นส่วนหล่อเย็นอื่นๆ อีก เช่น หัวสูบ ลิ้นไอเสียเป็นส่วนใหญ่
3 จังหวะงานหรือจังหวะกำลัง การใช้งานความดันจากการเผาไหม้ เริ่มตั้งแต่การจุดระเบิดจากประกายไฟหัวเทียนก่อนศูนย์ตายบนและเบนซินจะเผาไหม้สมบูรณ์ในช่วงจังหวะอัด แล้วดันหัวลูกสูบหลังจากเปลี่ยนการเคลื่อนที่จากขึ้นเป็นลง ให้เลื่อนลงมาจากศูนย์ตายบนสู่ศูนย์ตายล่าง
ที่ความดันสูงเกือบถึงจุดที่เชื้อผสมอากาศและเบนซินจะติดไฟขึ้นได้เองนะคะ ประกายไฟจุดระเบิดจะปรากฏขึ้นเพื่อเป็นความร้อนที่จะจุดให้เบนซินติดไฟเผาไหม้ขึ้น ตำแหน่งที่เกิดประกายไฟจุดระเบิดจะอยู่ก่อนศูนย์ตายบนเล็กน้อย ตอนปลายจังหวะอัดเมื่อเกิดการจุดระเบิดขึ้นแล้ว เปลวไฟจะลุกลามเผาไหม้เชื้อผสมของเชื้อเพลิงกับอากาศ จนกระทั่งเผาไหม้หมดต้องใช้เวลาประมาณ 1 ถึง 1,000 วินาที จึงต้องทำการจุดประกายไฟเพื่อจุดระเบิดก่อนที่ลูกสูบถึงศูนย์ตายบน ตำแหน่งจุดติดไฟหรือองศาจุดระเบิดขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเครื่องยนต์ คือความเร็วรอบและภาระจำนวนองศาเพลาข้อเหวี่ยงนะคะ สูงสุดของเครื่องยนต์ประมาณ 40 องศาก่อนศูนย์ตายบน เมื่อเกิดการเผาไหม้เชื้อผสมที่บรรจุลูกสูบแล้ว จะเกิดการขยายตัวของแก๊สเผาไหม้ที่มีความร้อนสูง และความดันที่เกิดขึ้น จะทำให้ลูกสูบแล่นลงสู่ตายล่างได้นั่นเองค่ะ
4 จังหวะตาย การตายเริ่มจากก่อนศูนย์ตายล่างและไปสิ้นสุดที่หลังศูนย์ตายบน แก๊สเผาไหม้จะต้องถูกนำออกจากห้องเผาไหม้อย่างหมดจดในระหว่างจังหวะงานประมาณ 40 ถึง 60 องศาเพลาข้อเหวี่ยงก่อนศูนย์ตายล่าง ลิ้นไอเสียเริ่มเปิดจากความดันที่เกิดจากการระเบิดและขยายตัว
แล้วต้องลดลงเหลือประมาณ 3 ถึง 5 บาร์ จะดันให้แก๊สเผาไหม้เริ่มไหลถ่ายเทออกทางช่องไอเสียด้วยความเร็วสูงพอควรและเพื่อต้องการให้แก๊สเผาไหม้จำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไหลออกไปด้วยกระแสไหลมากที่สุด ลิ้นไอเสียจึงจะปิดหลังจากศูนย์ตายบน 30 องศาเพลาข้อเหวี่ยง